ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กะสิพามาชมสวนชมพู่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ครูดาวสาวบ้านนาค่ะกะ สิได้พาพี่น้อง มาชมสวนค่ะ สวนวันนี้นะคะ จะเป็นสวนผลไม้นะคะ สวนอ่าเป็นผลไม้ ตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะสิพามาพบพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นค่ะ ใส่ละเพิ่นอยู่ใส่ละค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาจากไหนมาจากไหนเนาะบ้านเนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีบ่าวต๋อยลอยเมีย ค่ะมื้อนี้กะครูดาวสาวบ้านนากะมาขอเยี่ยมชมสวนเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวความยินดีครับเดี๋ยวความยินดีโอ้ย
ค่ะมื้อนี้กะสิมาขออ่าความรู้นะคะ
ครับ
จากบ่าวต๋อยลอยเมียค่ะ อ่า
ครับผม
กะอยากรู้ค่ะว่าอันสวนชมพู่นี่เพิ่นปลูกมาโดนแล้วบ่ค่ะได้ต้นใหญ่ซ้ำนี่แหม
อืม
ต้นใหญ่ซ้ำนี่
โอ้
กะปลูกมาประมาณจักปีนั่นนะค่ะอยากรู้นะคะ
ต้นชมพู่นี่บอกครับต้นชมพู่นี่ก็จะประมาณอยู่สี่ปีห้าปีได้นะครับตัวนี้เป็นสี่ปีห้าปี
อืมต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ก็
อัน
คือคือต้นใหญ่แต่ว่าเราก็ไปควบคุมความสูงของมันนะนะครับ
อ๋ออ๋อควบคุม
คือถ้าเราปล่อยไปนี่มันก็จะสูงไปเรื่อยๆเราก็ตัดตัดออก
อ๋อ
ให้มันแผ่กิ่งสาขาออกนะครับ
อ๋อ อืม เพื่อ เพื่อ เพื่อง่ายต่อการดูแลจั่งซี้บ่ค่ะ
แมนแมนครับถ้ามันสูงมันก็จะห่อยากสินะครับก็เลยต้อง
อืม อ๋อ อ๋อ
ตัดออก
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ มื้อ มื้อนี้เฮ็ดหยังน้อค่ะมื้อนี้
โอ้มื้อนี้นะครับมื้อนี้
ค่ะ
ถ้าเฮาแนมเห็นนี่เขาเอิ้นว่าหน่วยบักชมพู่นะครับเนาะ
อืม ค่ะ
กะเฮาสิมาห่อบักชมพู่เพราะว่ามันใกล้จะได้
อ๋อ
ถึงเวลาที่มันจะห่อแล้วนะครับเพราะว่าสังเกตสังเกตบางต้นจะจะมีถุงสีขาวเป็นบ่ครับ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือเฮาห่อ
ค่ะ
ชมพู่ไปแล้วนะครับบัดนี้ส่วนที่มันบ่ได้ห่อตัวนี้ก็คือมันยังบ่ได้
อืม
คือไว้ง่ายคือหน่วยมันบ่ได้พร้อมนะครับ
อ๋อ
ต้องให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยนึง
มันมีหลายรุ่นว่าซั่นเถอะค่ะอ๋อ
ครับครับในต้นหนึงจะมีจะมีหลายรุ่นนำกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ากะมื้อนี้ก็อยาก อยาก อ่า ขอคำแนะนำแล้วค่ะอยากให้
อืมครับครับ
ให้ ให้บอกในวิธีการห่อว่าเฮาห่อจั่งใด
โอ้
เฮาเลือก
ครับ
เลือกแบบใด เลือกแบบหน่วยงามบ่งาม หน่วย ใหญ่บ่ใหญ่จั่งซี้นะคะ
อืมโอ้เดี๋ยวความยินดีครับมื้อนี้คุณดาวสาวบ้านนามาเยี่ยมฮอดหมองฮอดบอนนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเพิ่นมาเยี่ยมก็เลยจะเป็นการแนะนำไปในตัวเนาะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือมาดอกบักชมพู่ด้วยครับเด้อนี่เห็นบ่
อืม ค่ะโอ้ยงามเนาะค่ะเนาะอืม
หอมเลยครับหอมหอมแมนครับ
สวยมาก
ซึ่งใน ในช่อหนึ่งนี่มันก็จะมีหลายหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วยเจ็ดหน่วยแล้วแต่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่นี่หลังจากที่มัน มันเป็นดอกแบบนี้แล้ว
อืม ค่ะ
มันก็จะโรยลงไปเห็นไหมครับโรยลงไปแล้วมันก็จะประมาณอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็จะประมาณซ้ำนี้นะครับซ้ำนี้ซ้ำนี้
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้ามันเป็นแบบนี้ปุ๊บนี่นะครับนี่ ขนาดเริ่มอีกประมาณจักสองสามมือนี่ก็คือพร้อมที่จะห่อนะครับตัวนี้ ม้วนนี่คือกันแต่ว่าห่อห่อบ่ได้หมดทุกหน่วยเด้ผู้ดาว
ค่ะ
เขาต้องมีการเพิ่นว่าแต่งแต่งหน่วยให้มันเหมาะกับ
อืม อ๋อ ค่ะ
กับกิ่งกับต้นเพราะว่าถ้าเอาหลายเกินไปปุ๊บ
อืม
มันก็จะร่วงมันก็จะสลัดนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่า สลัดเพื่อที่จะเอาตัวที่มันสมบูรณ์ไว้นะครับ
อืมค่ะ
ที่นี่ครูดาวถามมาห่อแบบใดแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นค่ะ อยากรู้นะค่ะ
เอา
กว่าสิมาเป็นชมพู่ให้เรากินน่ะนะค่ะ
ขั้นแรก อืม
หน่วยงามๆน่ะนะ
ครับครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
ต้นที่มันพร้อมห่อกันเนาะ
จ้า
มายามมันก่อน
ไปพี่น้องเบิ่งชมสวนนำกันค่ะ สวนผลไม้เพิ่นก็มีหลากหลายค่ะ หลากหลายอย่างค่ะบ่ว่าจะเป็นชมพู่ฝรั่งส้มโอ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ มีครบค่ะ
เดี๋ยวเขายางหาก่อนเพราะว่าเขากำลังหอมมันกำลังมันกำลังจะเริ่มที่จะที่จะเลยห่อนี่นะครับ
อืม อ่าอ่าเพราะว่าเพิ่นห่อไปแล้วบางส่วนค่ะ
แม่นครับบอกคือม้วนนี่ก็ห่อเป็นบางส่วนอ่ะเมื่อตัวนี้ก็ได้ครับ
อืม อืม
อ่ะมาเบิ่งตัวนี้ก็ได้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
นี่คือนี่คือหน่วยที่จะเพิ่มอ่าเริ่มจะห่อได้เนาะครับเนาะ
โอ้นี่พี่น้อง ค่ะ
ดังนั้นนี่มันเป็นกิ่งลงมา
อืม
คือเราบ่สามารถจะห่อได้ถึงหาหน่วยหกหน่วยได้ครับนี่ตัวนี้
ค่ะค่ะ
เขาต้องมีการแต่งซึ่งในการแต่งหน่วยที่ถูกต้องนั้นเขาจะเอาไว้ เอิ้นไปนี่ก่อนนี่งาหนึ่งนี่ครับเอาไว้แค่สามหน่วยแค่นั้น
อืม ค่ะ
จะหูบอกเพราะหยังครับ
กับบ่ฮู้แล้วค่ะกับแม่นครู่ดาวครู่ดาวก็ห่อเอาเบิดล่ะค่ะอยากได้หลายแม่นค่ะ
บอก อืมเสียดายเนาะ เพราะว่าถ้าเอาไว้หลายปุ๊บมันก็จะแย่งกันไปกินอาหารแม่นบ่แล้วที่นี่
อ๋อ ค่ะ
มันจะมีลูกที่บ่สมบูรณ์นี่เฮ็ดให้หมู่
อืม
มันต้องลดลงไป
อ๋อ ไปแย่งอาหารหมู่ว่าง่ายซั่นเถาะอืม
แม่นแม่นครับมันแย่งอาหารหมู่ดังนั้น เฮาก็เลยจำเป็นต้องเอาไว้ ช่อละสามหน่วยนะครับซึ่งการห่อนี่ก็
อ๋อช่อละสามลูก
บ่แม่นว่ามีเป็นสิบเป็นซาวก็ห่อมาได้ครับ
อุ้ยก็อยากได้หลายเนาะ
เพราะว่าห่อไปแล้วมันก็บ่ได้เพราะว่ามันร่วงนะครับมันต้องมีการแต่ง
อืม ค่ะค่ะ
การแต่งการเอ่อ อ่าเฮ็ดให้มันแบบสมบูรณ์เต็มที่นะครับอ้าวดังนั้นถ้ามีแบบนี้มางานนี่ปุ๊บนี่นี่คืองานนี่เฮาบ่ได้เด้อครับเฮาต้องเอาทิ้งไป
อืม อืมค่ะค่ะ ค่ะ อู้แต่เสียดายเด็ดถิ่มเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เออ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเอาทิ้งไป
อุ้ย
ทิ้งไปเลยเด้อครับนี่
แบบงามค่ะ
เสียดายเสียดายก็สร้างมันทิ้งไปเลย้
โอ
เขาก็จะเลือกไว้ประมาณงาหนึ่งเนาะครับเนาะถ้ามันขนาดนี้ก็เอาไปประมาณสองอันก็พอ
อ๋ออ๋อ ค่ะ อ๋อ
นี่ครับหน่วยที่จะห่อได้ก็คือนี่แหละสังเกตไอ้มอง
ไว้สองช่อ อืม
มุมก้นพวกนี้เริ่มออกสี
เดี๋ยวพี่น้องสิซูมให้เบิ่ง
ออกสีเพราะว่าตัวนี้จะเป็นหน่วยมันจะเป็นสีแดงเนี่ยมันแก่มากนะครับเขาสังเกตเบื้องตัวนี้เป็นหลักถ้าก้นมันตรงนี้เป็นสีหยังหน่วยมันก็จะเป็นสีนั่น
อืมค่ะค่ะ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงน้อยๆอย่างสีเขาเบิ่งบ่ออกครับว่าเป็นพันธุ์หยัง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นทับทิมจันทร์นะครับ
อ๋อ ทับทิมจันทร์ลูกสีแดงเนาะค่ะเนาะอืม
ครับผม อ่า ที่นี่เวลาห่อเนาะขันแรกเขาก็ มันจะเป็นไอ้
ขน
คืออันนี้ก็ขน
ค่ะ
เกสรมันนั่นแหละเขาก็เก็บออกให้หมดก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่จากนั้นเขาใส่ถุงขนาดนี้แหละ
อืม
ตัวนี้น่าจะเป็น ใหญ่กว่าหกคูณสิบสี่นะครับ
อืม ค่ะ
ไม่มาเจาะมาเจาะก้น
ค่ะ ทำไมต้องเจาะคะทำไมต้องเจาะ
นี่เจาะเจาะแบบนี้ เจาะเพราะว่าถ้าฝนตกหรือเวลาที่มันมีน้ำหมอกลงนะครับมันจะบริค้างมันก็จะมันก็จะไหลลงผ่านหูตรงนี้เฮ็ดให้มันบ่หนักนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อเพื่อระบายน้ำอ่าอ่าอ่าโอเคค่ะ
แมนแมน เอาที่นี่ เข้าได้แล้วปุ๊บวิธีการห่อเขาก็สวมเข้าไปนะครับ
อืมค่ะ อ๋อสวมเข้าไปเลย
สวมเข้าไป บ่แนะนำให้ ให้ห่ออ้อมอ้อมงาด้วยครับเด้อ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้าห่ออ้อมงาปุ๊บเวลาเขาเก็บมันจะเก็บยาก
อ๋อ
เขาจะห่อ ข้างใต้แล้วก็มัด
อ๋อมัดเอาแค่แค่กิ่ง
แมนครับให้มันแน่นๆประมาณนี้
แค่กิ่งช่ออ๋อ ค่ะค่ะ
ที่นี่เวลาเก็บเขาก็ดึงแค่ตรงนี้ออกมามันก็ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นี่คือการห่ออีกอีกงานหนึ่งเนาะ
อืม ค่ะ
อ่า
อืม
ก็ห่อบ่ยากครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องรู้เทคนิควิธีการในการในการดูแลในการห่อ
อืม ค่ะค่ะ
เพราะว่าลางคนเพิ่นเห็นออกหลายเสียดายเนาะเพิ่นก็ห่อเอาหมดต้น
แม่นแม่นค่ะอุ้ยก็เอาแล้วเนาะ
ปรากฏว่าสุดท้ายหน่วยก็บ่ได้ต้นก็ตายนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะมันเกิดการแย่งอาหารแล้วมันก็
ดังนั้นเราต้อง แม่นแม่นครับ
ไม่สมบูรณ์อืม
มันก็จะแย่งกันมันก็สุดท้ายแม่มันก็คือต้นมันเลี้ยงบ่ได้มันก็สลัดลูกเพราะว่าเอาเจ้าของรอดไว้นะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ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 
นี่คือสองจังซี่ก็บ่เอาเด้อครับเด้อบ่เอาเขาจะเอาแค่สามนะครับ
อ๋ออ๋อ ค่ะ
การห่อง่ายๆ
อืมค่ะ
อ้าวอยากฮู้เรื่องหยังอีกครับเชิญเชิญบาดนี้
อ่า กะ อยากฮู้เรื่องหยังบ่
ครับ
เอานี่แล้วค่ะ บัดที่นี่ อยากฮู้ว่าที่ที่ห่อไว้นี่ อีกโดนบ่ค่ะเฮาสิได้กิน มันสิออกช่วงประมาณใดค่ะหมายถึงว่าเฮาห่อช่วง
อ๋อ
อ่า ช่วงธันวาเนาะค่ะ
ครับครับ
อ่า ช่วงนี้ช่วงเกือบกลางธันวา
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดธันวาเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นค่ะเฮาเฮาสิได้กินหน่วยช่วงใดนะคะ เพื่อมีพี่น้องหรือผู้เพิ่นสนใจน่ะนะค่ะ
อืม ครับครับ
อืม เพิ่นเพิ่นสิมา
อันนี้ทิ้งไว้อยู่ประมาณเกือบสามสัปดาห์ประมาณสิ้นเดือนครับ
อืม อ๋อประมาณสามสัปดาห์
ก็ประมาณวันที่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกเป็นต้นไปก็จะเริ่มจำหน่ายได้จำหน่ายได้นะครับ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
หน่วยขัวหนึ่งนี่เนาะครับเนาะสี่สี่หน่วยสามหน่วยนี่ก็ประมาณอยู่สามสี่ขีด
ค่ะ อืม ค่ะ แสดงว่าประมาณช่วงปีใหม่ก็ก็จะเริ่ม
ครับ ครับ
เริ่มได้กินแล้วเนาะ
จะเริ่มทยอย
อ๋อ
จะเริ่มทยอยให้ผลผลิตได้นะครับ
พี่น้องคะ ถ้าผู้ใดสนใจนั่นกะช่วงปีใหม่พอดีเด้อค่ะ เด้อ อ่า อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเด้อค่ะ เด้อ ขึ้นมาบ้านอยากอยากได้อ่าผลไม้เนาะค่ะเนาะ ผลไม้ที่แบบว่าผลไม้อยู่อ่า
อยู่บ้านเฮา
อยู่บ้านเฮากลับเมื่อไปฝากพี่น้องทางกรุงเทพกะเชิญได้เด้อค่ะ เด้อสวนผลไม้
แต่ว่ารสชาตินี่ค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยครับ
อืมค่ะ
ปกติถ้าเฮาไปกินแถวนครปฐมเนาะที่เพิ่นปลูกหลายๆนี่รสชาติทั้งนั้นมันจะค่อนข้างที่จะจืดกว่า
ค่ะ อืมเพราะเพราะหยังค่ะรสชาติจืดนี่เพราะอะไรคะหมายถึงว่า
ของเฮาเพราะว่าเพิ่นน้ำหลาย อ่าทั้งเพิ่นทั้งเพิ่นนะครับทั้งเพิ่นแต่ว่าทั้งเฮานี่มันจะออกเปรี้ยวออกหวานแล้วก็จืดจะบ่มีนะครับคือรสชาติจะต่างกันเลยแต่ละพื้นที่
อ๋อ อืม ค่ะ เพราะว่าเราควบ
มันก็ขึ้นอยู่กับดินสภาพดินภูมิอากาศต่างๆนะครับ
ควบคุมอ๋อดินสภาพดินแล้วก็ภูมิอากาศเนาะค่ะ แล้วก็น้ำ
เดี๋ยวยามมึงพี่ก็ได้ครับมาเบิ่งทั้งที่บัดนี้
อืมค่ะ
นี่ดอกนี่บ่แม่นเอาหมดเด้อครับนี่ผู้ดาว
ใส่ล่ะค่ะ
เขาต้องเขาต้องเขาต้องแต่งหมดเด้ออย่างคือจังซี่ก็ต้องเอาออกเสียดายก็ต้องเอาออกนะครับอืม้
ไหนคะ อืม โอ ที่เราเห็นดอกดกๆเยอะๆนี่คือไม่ได้ห่อหมดเหรอคะอ๋อ
บอบอครับเอาออกอย่างต่ำก็สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เบิ่งเด้อค่ะเด้อคัน ขั้นตอนอันอันวิธีห่อเอาเอาลูกชมพู่เพิ่นนะคะพี่น้องเพิ่นคัดสรรพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นศึกษาหาความรู้นะคะเนาะเพิ่นก็เรียนมาเนาะค่ะเนาะทางด้านการเกษตร อ่า เพิ่นก็มีความรู้แล้วก็เพิ่นก็ลองเฮ็ดลองปฏิบัติมาหลายปีแล้วค่ะก็เพิ่นเน้นคุณภาพค่ะว่าง่ายๆซะเพิ่นเน้นเอาลูกใหญ่ลูกโตแล้วก็
บ่ได้เน้นปริมาณ บ่แม่นเอาหน่วยโลนไปขายให้นะครับ
รสชาติค่ะ <laughs> หน่วยหน่วยโลนเอาไว้ให้งัวกินค่ะ
เอาหน่วยเอาหน่วยที่ออกจากต้นเด้อ
หน่วยโลนเอาไว้ให้งัวกินค่ะ
เออ ครับให้งัวกินให้ปลากินผุนหลาครับ
ค่ะ อืมค่ะ กะ มื้อนี้ก็รบกวนเพิ่นหลายแล้วก็
ครับ
สิขอโตกลับเด้อค่ะ เด้อกะกะขอบพระคุณหลายๆค่ะ
โอ้ยด้วยความยินดีครับด้วยความยินดี
ขอบพระคุณอ่า อันบ่าวต๋อยลอยเมียค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นมาให้ความรู้เฮาในมื้อนี้
ครับพิกัดพิกัดด้วยครับเด้อกะอยู่
ค่ะอ๋ออ่าลืมพิกัดค่ะ
อยู่บ้านนาค่ำครับ
ค่ะ
ตำบลสมสะอาดอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับถ้าแวะไปแวะมากะแวะมาเยี่ยมได้มาชิมได้นะครับกะยินดีต้อนรับ เขามาบ่ไกลจากถนนหลักถ้าไปบ้านบรรลัดสำราญบรรทหลวง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
จะเลยวัดมานิดเดียวนะครับ
อ๋อบ้านนาค่ำเด้อค่ะ พี่น้องบ้านนาค่ำหมู่หาตำบลสมสะอาดบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
อืม
กะจังใดกะเชิญเด้อค่ะเด้อปีใหม่ถ้าผู้ใดอยากมาอ่าเที่ยวสวนผลไม้เนาะค่ะเนาะแล้วก็อยากชิมเนาะค่ะเนาะรสชาติว่าเป็นจังใดกะเชิญได้เด้อค่ะเด้อกะมื้อนี้กะขอโตวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ